มาค่ะ ต่อไปเราก็สิใส่ผักหวานนะคะ เดือดได้ที่แล้ว อันนี้เห็ดเขาเอิ้นเห็ดเฟียงค่ะ
เอ้ยเห็ดฟางบ่แม่นบ่
เห็ดเฟียง เห็ดเฟียง
เห็ดฟาง
เห็ดเฟียงแหม แกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน มาค่ะมื้อนี้สิพาไปกินของสูง นั่นก็คือแกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน ก่อนอื่นเราจะใส่น้ำย่านางลงไปก่อนนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ ใส่น้ำใส่น้ำย่านางลงไปแล้วเราก็จะใส่พริกกระเทียมตะไคร้นะจ๊ะลงไป
อือ ใส่นี่ได้
อันนี้เราจะปรุงพร้อมเลยนะคะ เราจะปรุงไปพร้อมเลย จะใส่ผงนัวนะคะ เกลือนะคะ น้ำปลาร้า
อืม ใส่มดแดงก่อนเดี๋ยวไข่มันสิเหี่ยว สิบ่ได้กินไข่มดแดง
เดี๋ยวไข่มดแดงเราจะใส่ทีหลังนะจ๊ะ อันนี้เห็ดเขาเอิ้นเห็ดเฟียงค่ะ
เอ้ยเห็ดฟางบ่แม่นบ่
เห็ดเฟียง เห็ดเฟียง
เห็ดฟาง
เห็ดเฟียงแหม ต้องรอเห็ดสุกก่อนแล้วเราค่อยใส่
ใส่
ผักหวานแล้วก็ไข่มดแดง
คือใส่ไข่มดแดงที่หลัง
เพราะว่าเดี๋ยวไข่มันแตก แต่ว่าก็คือใส่แล้วเราก็เอาขึ้นเลย มาค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ผักหวานนะคะ เดือดได้ที่แล้ว เราจะใส่ผักหวานนะคะ พระเอกรูปหล่อของเรา
เสร็จแล้วคนนิดนึงเราก็ใส่ผักเลยแล้วมันจะไข่มันจะหดจากจากข้างล่างขึ้นข้างบนดิเอออย่างนั้นแหละเออเดี๋ยวเห็นไปสอนแค่อื่นที่ไปสอนว่ะ
ใช่ ค่ะ ต่อไปเราจะใส่ผักนะคะ ผักอีตู่นะคะ
ต้นหอม
ผักอีตูแมงลักต้นหอม อ๋อ น่ากินมากค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยนะ แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานจ้า วันนี้
นี่กินได้คน
วันนี้เรากินสิบคนนะคะ
สิบคนเท่าไหร่
ใช้งบประมาณไปสามร้อยบาทนะคะ
มันแพงไงไข่มดแดง
มันอะมันกะจะแพงอยู่กับไข่มดแดงนะคะ
แต่เตรียมตอนนี้ที่มันสี่ไหล
ยอมมากินของสูงเนาะ เสร็จแล้วเราก็ไปเสิร์ฟกันเลยจ้า
ไปเสิร์ฟ